ต๊ะเอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับผมนะฮะ ฮัลโหล นะครับนะฮะ อันนี้คือคลิปแรก คลิปเริ่มต้น คลิปที่หนึ่งนะครับผมของช่องสุทธิพงษ์ ลำเพลิน Official นะครับ ฝากติดตามทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับนะฮะ ทักทายช่วงแรกนะครับผมทักทายกันครั้งแรกนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับผมนะยินดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม แสงอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะฮะช่วงนี้นะครับผม อากาศสภาพอากาศอาจจะมืดครึ้มสักหน่อยนะฮะ นี่คืออาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนะฮะ เป็นอาณาจักรที่นะครับผมได้ก้าวเข้ามาครั้งแรกกับวงการนะครับหมอลำเรื่องต่อกรนะครับทำนองลำเพลินนะครับผมนะฮะก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามด้วยกันแล้วกันก่อนอื่นก่อนใดทักทายกันก่อนนะครับแนะนำตัวกันก่อนนะครับนะฮะอันนี้คือน้องเอ็มสุทธิพงศ์นะครับผมนะฮะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะฮะอยู่อำเภอโพนทองครับผมนะฮะบ้านเกิดอยู่อำเภอโพนทอง ตอนนี้ก็จบการศึกษาปริญญาตรีนะครับ สาขาศิลปะและการแสดงนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับเอกนาฏศิลป์และการละครเนาะนะฮะก็ครับคลิปแรกอาจจะตื่นเต้นจักหน่อยนะครับผมอาจจะบ่ทันได้อ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะบ่ทันได้ลึงปานใด <laughs> นะก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผมช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่นะครับศิลปินก็เริ่มทยอยนะครับเข้ามาที่สำนักงานนะครับเพื่อนะครับทำการฝึกซ้อมนะฮะทั้งวงหนึ่งและวงสองนะครับวงหนึ่งก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมส่วนวงสองนะฮะก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็เข้ามาในนามของ New Gen นะครับผมวงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนะฮะฝากพี่ๆน้องๆติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผมช่วงนี้นะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับมีคำถามอิหยังอยากจะถามหรือมีหยังอยากจะพูดคุยกันนะครับสามารถนะครับทัก inbox มาได้นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับผมนะฮะ Facebook ส่วนตัวก็เป็นภาษาไทยนะครับชื่อสุทธิพงศ์ศรีอรพิมพ์นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับผมนะฮะฝากกลับไปพูดคุยกันได้ครับผมช่วงนี้ก็คือเป็นการทำคลิปช่วงแรกๆนะครับอาจจะยังงงๆเบลอๆมึนๆอยู่นะครับผมก็ขอบคุณด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสิติดตามพวกอ่าพี่ๆน้องๆนะครับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นคลิปเริ่มต้นคลิปแรกนะครับผมตอนนี้ก็จะพาพ่อๆแม่ๆพี่น้องทุกคนนะครับเข้ามาดูนะฮะ อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแต่ว่าอาจจะถ่ายได้บ่หลายครับเพราะว่ามีก็จะมีบางโซนที่ถ่ายได้บางโซนที่เพิ่นก็อาจจะต้องได้เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับทางราชการนะ <laughs> นะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่เบิ่งพี่น้องอากาศโอ้โฮตอนนี้ผู้ใดมีที่นงที่นอนนะครับอยู่ใกล้หมอนอยู่ใกล้ผ้าห่มเปิดพัดลมเย็นๆเปิดแอร์เย็นๆจักหน่อยครับหลับดีเป็นตาหน่าย <laughs> นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณโซนด้านหน้านะครับผมก็จะมีนะฮะ <coughs> รถของสำนักงานนะครับจอดเรียงรายกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าก็จะมีทั้งรถของอ่าพี่ๆน้องๆเรานะครับชาววงทั้งแดนเซอร์แหน่พนักงานบุคลากรต่างๆที่จะต้องออกไปทำการแสดงนะครับก็จะมีทั้งรถบัสรถตู้รถขนของต่างๆนะครับหลากหลายเลยนะครับผมแล้วก็โซนข้างหน้านะครับอาก็จะเป็นพื้นที่ที่นะครับผมร่มรื่นนะครับมีธงหญ้านะครับมีธงหญ้ามีธงข้าวนะครับผม
เฮ็ดจะได้มาพอกัน
เดี๋ยวๆๆตอนนี้เรามาเจอใครครับตอนนี้เรามาเจอใครครับผม
โอ้โหมีเจ็บ
นะครับผม โอ้โฮนะอันนี้คือทีมงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
New Gen นะครับผมนะฮะ
รถตู้มาแล้วเหยียบยาวซะเนาะ
ยับก่อนตอนนี้มีรถเข้ามานะครับผมอันนี้คือทีมงาน New Gen นะครับที่เข้ามาออดิชั่นพร้อมกันนะครับผมนะ
โอ้ยพ่อการชัยสวัสดีครั
คลิปแรก คลิปแรกก็สิ
บ
สวัสดีค่ะ
งงๆจักหน่อยสวัสดีครับอันนี้คือรถตู้ของคุณพ่อนะครับกรรชัยนะครับนะฮะผู้บริหารทางวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับผม
ช็อต
ตื่นเต้นอยู่เดะคลิปแรก
อุ้ยฝนแบบ
ตลกลูกก่อน
พี่เอ็ม ฝนแบบ
บอกเพิ่นบอกเพิ่นแล้วบอก
โอ้
เอฟ ซี เพิ่นแล้วว่าเนี่ยผู้ใดอยู่ใกล้ที่นอนผู้ใดอยู่ใกล้ผ้าห่มนี่หลับแซ่บเป็นตาหน่ายนะครับ
ฝนตกอีกแค่เมื่อแรงครับผม
นะฮะ
จากกรมอุตุวิทยาครับ
กรมอุตุ
โอ้อุตุ
โอ้กรมอุตุ
โอ้ขอโทษหลายๆกรมอุตุ
ลักษณะลักษณะสิเป็นผ้าบ่ตากนะครับกรมอุตุนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นบริเวณนะครับด้านหน้าครับอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับผมอันนี้ก็น้องฟิล์มพิพัฒน์นะครับผมั
อาณาจักร คร บสวัสดีครับ
ฝากช่องนะครับผม
พิมพ์ดี
ครับฝากช่องด้วยนะครับผมฟิล์มพิพัฒน์พลลำเพลิน Official ครับ
อา
แล้วก็กุ๊กไก่พิศราเพชรบ้านแพงอุ้ยลำพูน Official ค่ะ
<laughs>
<laughs> นะครับผมอาจจะตื่นเต้นจักหน่อย
สารวนค่ะสารวน
ครับผมอาจจะตื่นเต้นจักหน่อย
ไทยพอกันใช่ปะ
นะครับผมโอ๊ยนะฮะฝากด้วยก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวขอขอ เลย
โดมนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งข้างหน้านะครับผมก่อนที่เราจะทำการแสดงทุกครั้งเนาะ ศิลปินของเราก็สิมี เขาเอิ้นว่าสายมูสายหยังเนาะพี่น้อง เราก็สิมีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ศิลปินต่างให้ความเคารพนะครับ ก็คือองค์เทพองค์พระพิฆเนศนะครับผมนะฮะโดยอ่าอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับเราก็จะมีองค์พระพิฆเนศนะครับนะทุกท่านจะเห็นนะครับองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์สีแดงสดสีแดงหงสบาทนะครับ ผมพร้อมทั้งองค์พญานาคนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่ในอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดที่นับถือองค์พระพิฆเนศนะครับก็สิรู้นะครับผมนะฮะประวัติเพิ่นก็สิเป็นองค์เทพที่นะฮะเกี่ยวกับด้านของศิลปะวิทยา การแสดงดนตรีนาฏศิลป์รวมไปถึงนะครับเป็นองค์เทพแห่งความสำเร็จนะครับ ผู้ใดอยากประสบความสำเร็จนะครับ ก็สามารถมาขอพรนะครับขององค์ท่านได้นะครับ บริเวณนะครับโดยรอบนะฮะอันนี้คือเราเข้ามาในช่วงอ่ากลางๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่อ่าเอาไว้นะครับสำหรับจอดรถนะครับของทีมงานนะครับนะฮะแล้วก็จะมีโซนของห้องซ้อมดนตรีของอาจารย์นักดนตรีนะครับผมนะฮะบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมดนตรีสิเป็นเพลงต่างๆที่พวกเราสิต้องได้ทำการแสดงทำโชว์นะครับเราก็สิมีการฝึกซ้อมนะครับในอาคารนะครับไม้ชั้นเดียวจั่วสูงเนาะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของเวทีนะครับนะฮะแต่บ่บอกว่าเป็นเวทีของวงใดนะครับผมนะฮะแล้วเราก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับนะฮะบริเวณที่เราจะมีกิจกรรมในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ ผมดูคร่าวๆนะครับวงโดมนะฮะเป็นกิจกรรมนะครับ meeting นะครับนะฮะเป็นกิจกรรม meeting ที่เราจะร่วมกับศิลปินนะครับในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มามอบความสุขสนุกสนานให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็ในกิจกรรมวันนั้นก็จะมีการแสดงพิเศษนะครับผมแล้วก็จะมีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมมอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่นะครับบ่รู้ว่า <laughs> เฮาสิอิหยังจั่งใดนะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หรือผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดนะครับผมนะฮะสามารถเข้ากลุ่มปิดได้นะครับผมโดยนะครับเข้ากลุ่มปิดในราคา หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับหรือสำรองจองโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะมาเจอนะครับศิลปินต่างๆนะครับมา meeting กันนะครับผมเนาะก็ โต๊ะ วี ไอ พี นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมโต๊ะธรรมดาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแปดท่านโดยประมาณนะครับผมซึ่งนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือ ติดต่อไปถึงศิลปินที่ทุกๆท่านนะครับติดตามนะครับอยากสนับสนุนอยากให้กำลังใจนะครับสามารถสอบถามกันได้นะครับก็ช่วงนี้นะครับฝากกันแล้วกันนะครับสำหรับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ทีมงาน New Gen ทั้งสองวงด้วยกันละกันสุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมนะไว้เจอกันวันที่สามสิบนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สามารถมาที่หน้างานได้ก็สามารถเข้าที่กลุ่มปิดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทก็แล้วกันนะครับผมหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะเอ็มสุทธิพงศ์นะครับผมและช่องสุทธิพงษ์ลำเพลิน Official ก็ต้องเอาละพาจากพี่น้องไปแล้วนะครับคลิปแรกอาจจะตะกุกตะกักแน่อาจจะมีอย่างบสมมาภาควรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย